สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับเราเล่น brawl stars กันนะ เราจะมาเล่น อีเวนต์อะไรดีอะไรเนี่ย เงินอะไรพันๆน่ะ so cool เอ้ยน่าสนใจเล่นดีกว่า ความ cool ก็ต้องเกลใช่ไหมเกลมัน ตัวหน้าหนาว มันตัวหน้าหนาวนะครับ เราได้ละ เกม skin ใหม่อย่างเท่เลยเอ้าลืมเปลี่ยนโหมดเหรอ อ๋อไม่เป็นไรเล่นฟรีๆไปตัน นะครับ ว่ามันอยู่ข้างล่างไหม ตุ๊ด แย่งกล่องอะ แย่ง นะ ไม่แย่งดีกว่าให้มันตีไป วัดเลยใครจะเร็วกัน ช่วงนี้มันช่วงแบบเต็มตัวนะ แล้ว9คนเนี่ยเต็มตัวเลย ช่วงนี้แบบเริ่มบวกกันจริงๆจังๆนี่ก็ประมาณ5คน มันช่วงแบบเต็มตัว มันก็พวกซ่ามันตาย ตายคู่ เราลืมเปลี่ยนโหมดเลย เลือกร้านนี้ถูกอะ เกลไม่น่าเหมาะนะ เกลผมเล่นไม่ค่อยเก่งเอาเกรนกันเกรนโอเค มันเลยตัวแจกฟรีนะกับเกรนเมื่อก่อนเขาแจกฟรีด้วย ทำ damage ถึง500,000ก็ได้รับมา ครับถือว่าดีเลย ไป9คนเหลืออีก1คนขอร้อง เมื่อไหร่จะมา โอเคมา โอ้แล้วเกิดจะแก้แปลผิดแล้วเนี่ย เกมเขาปรับเอฟเฟกต์มาใหม่ไหมเนี่ยรู้สึกว่ามันสวยขึ้น มาแล้วบีบี ที่พร้อมหวด ไปบิด โอเค ไปดิทิ้ง เดี๋ยวสัก เปลี่ยนตัวเรียงครั้ง บีแล้วกันไอตัวที่มัน เลื่อนแค่นั้น คนสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงกับบอลโลสายแทง เฮ้ยโหลดเกมเสร็จแล้ว โอ้แป๊บๆ10 โมงอะ ไว เดี๋ยวบีบีเรากระโดดเลย รู้ว่าเราจะตายแต่ว่าเราก็กระโดดเถอะ โอ้ ไม่ทัน เล่นบีบี ตาหนึ่งไหมไม่เอา ไม่ แอสกัน ตาสุดท้ายนะครับตอนนี้ คลิปสั้นๆ เพลงก็วนๆอยู่เนี่ย เอ้ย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 เด้งเลือด ตาย แค่นี้แหละครับใครมันจะไม่รอด คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับบาย โอ้ ติดตั้ง